สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้นะคะ เด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอุ้ม
และคุณครูแบงค์เหมือนเดิมครับ
ค่ะในการเรียนออนไลน์นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งในการเรียนครั้งนี้นะคะ เราเรียนกันมาถึงครั้งที่ 21 แล้วค่ะเด็กๆ วันนี้ค่ะคุณครูอุ้มนะคะยังคงมีเกร็ดสาระความรู้เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยค่ะ พร้อมกับกิจกรรมแสนสนุกมากมาย ที่เด็กๆจะได้ทำร่วมกับคุณครูอุ้มแล้วก็คุณครูแบงค์นะคะ วันนี้ค่ะคุณครูแบงค์มีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันคะ
วันนี้นะครับครูจะมีทำนองเพลงนะครับสั้นๆนะครับ เพื่อมาเปิดให้นักเรียนฟังแล้วก็ให้นักเรียนทายดูนะครับว่าเป็นเพลงอะไรนะครับ
ค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังทำนองเพลงที่คุณครูแบงค์เตรียมมาเลยกันดีกว่าค่ะ ค่ะจากบทเพลงนะคะคุณครูแบงค์สังเกตไหมคะว่าเพลงที่คุณครูแบงค์เตรียมมาเนี่ยเด็กๆจะต้องคุ้นหูแน่เลย
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นเพลงที่ตอนเด็กๆมาโรงเรียนเนี่ยเด็กๆได้ร้องเพลงนี้กันทุกเช้าเลยค่ะในกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะเด็กๆเนี่ยอาจจะร้องด้วยความเคยชินแล้วเด็กๆทราบหรือเปล่าคะว่าเพลงนี้คือเพลงอะไร เพลงนี้นะคะชื่อว่าบทเพลงสดุดีจอมราชาค่ะเป็นบทเพลงเฉลิมพระเกียรตินะคะพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีค่ะคุณครูแบงค์คะคุณครูแบงค์สังเกตไหมคะว่าตอนที่เด็กๆน่ะมาเข้าแถวเคารพธงชาติที่โรงเรียนเนี่ยนักเรียนบางคนก็ร้องได้บางคนก็ยังร้องไม่ได้หรือบางคนร้องได้ก็ยังร้องแบบไม่ถูกต้องตามเนื้อร้องนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ค่ะคุณครูอุ้มก็เลยอยากจะชวนเด็กๆทุกคนค่ะวันนี้เราจะมาฝึกร้องเพลงสดุดีจอมราชากันอย่างถูกต้องนะคะและจะพาเด็กๆไปคัดลายมือบทเพลงสดุดีจอมราชาด้วยค่ะครูแบงค์
ครับ
เพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะจดจำเนื้อเพลงนี้ได้นะคะและวันเปิดเทอมค่ะเด็กๆจะได้มาร้องเพลงบทเพลงนี้นะคะที่ตอนเข้าแถวเคารพธงชาติได้อย่างถูกต้องค่ะแต่ก่อนที่จะพาเด็กๆนะคะไปฝึกร้องเพลงเดี๋ยวเราจะมาทบทวนเรื่องของการคัดลายมือกันก่อนค่ะเพื่อให้ตอนเด็กๆทำกิจกรรมการคัดลายมือเนี่ยเด็กๆจะได้สามารถคัดลายมือกันได้อย่างถูกต้องดีไหมคะครูแบงค์
ดีครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้เรื่องการคัดลายมือกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก่อนที่เด็กๆจะไปทำกิจกรรมการคัดลายมือบทเพลงสดุดีจอมราชากันในวันนี้นะคะคุณครูอุ้มค่ะอยากจะพาเด็กๆมาทบทวนความรู้ในเรื่องของการคัดลายมือค่ะลำดับแรกคุณครูอุ้มจะพาเด็กๆไปรู้จักก่อนค่ะว่าการคัดลายมือที่เด็กๆพูดกันว่าคัดลายมือคัดลายมือเนี่ยจริงๆแล้วคัดลายมือหมายความว่าอย่างไรนะคะ การคัดลายมือหมายถึงการฝึกเขียนตัวอักษรไทยให้ถูกต้องตามหลักการเขียนคำไทยซึ่งต้องคำนึงถึงความถูกต้องของตัวอักษรไทยเขียนให้อ่านง่ายมีช่องไฟ มีวรรคตอนตัวอักษรเสมอกันและที่สำคัญนะคะเด็กๆจะต้องวางพยัญชนะสระวรรณยุกต์ตัวสะกดและตัวการันอย่างถูกต้องค่ะต่อไปนะคะคุณครูแบงค์จะมาบอกเด็กๆค่ะว่าหลักในการคัดลายมือมันมีหลักการอย่างไรไม่ยากเลยค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนเรื่องหลักการคัดลายมือกับคุณครูแบงค์ได้เลยค่ะ
ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องหลักการคัดลายมือกันนะครับหลักการคัดลายมือจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ข้อนะครับข้อที่1นะครับนั่งตัวตรงวางสมุดขนานกับขอบโต๊ะเท้าทั้งสองข้างวางราบกับพื้น สายตาอยู่ห่างจากกระดาษที่เขียนประมาณ1ฟุตนะครับ ข้อที่2จับดินสอด้วยวิธีที่ถูกต้องคือนิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือนะครับจับดินสอให้ดินสอวางอยู่บนนิ้วกลางส่วนนิ้วนางและนิ้วก้อยวางอยู่ใต้นิ้วกลางนะครับ ข้อที่3เขียนตัวอักษรโดยเริ่มเขียนจากหัว ของตัวอักษร ก่อนทุกครั้งนะครับยกเว้นตัวกอและทอธงนะครับซึ่งไม่มีหัวให้เขียนทางด้านซ้ายไปด้านขวาครับ ต่อไปข้อที่4นะครับเว้นระยะช่องไฟให้เท่ากันและสม่ำเสมอ สุดท้ายนะครับข้อที่5วางพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ให้ถูกตำแหน่งครับ
ค่ะตอนนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ถึงความหมายแล้วก็หลักการในการคัดลายมือไปเรียบร้อยแล้วนะคะครูแบงค์
ครับ
อย่างที่ครูแบงค์บอกค่ะว่าในการเขียน ตัวอักษรไทยนะคะทั้งพยัญชนะแล้วก็สระเนี่ยเด็กๆเนี่ยอย่าลืมนะคะเราจะต้องเริ่มเขียนจากหัวพยัญชนะไปหางเสมอนะคะแต่พยัญชนะไทยบางตัวค่ะเช่นตัวกอไก่หรือตัวทอทงเป็นพยัญชนะที่ไม่มีหัวใช่ไหมคะเด็กๆเราจะเริ่มเขียนจากทางซ้ายมือไปทางขวามือเสมอดังนั้นทิศทางในการเขียนพยัญชนะหรือตัวอักษรแต่ละตัวมีความสำคัญมากเลยนะคะครูแบงค์เด็กๆจะต้องเขียนให้ถูกต้องวันนี้ค่ะคุณครูอุ้มแล้วก็คุณครูแบงค์จึงได้นำวิดีโอค่ะเป็นวิธีการลากเส้นนะคะพยัญชนะไทย
ใช่ครับ
ทั้งตัวพยัญชนะและก็ตัวสระที่ถูกต้องนะคะมาให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างค่ะเด็กๆจะต้องสังเกตวิธีการลากเส้นของเขานะคะว่าเขาลากเส้นยังไงถึงจะถูกต้องถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปชมวิดีโอได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง การคัดลายมือตัวบรรจงกันนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องการคัดลายมือไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การฝึกคัดลายมือในระดับประถมศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งระดับเริ่มเรียนจำเป็นต้องมีแบบ มีหลักการคัด ขณะนี้แบบตัวอักษรฝึกหัดคัดลายมือมีหลายแบบ ต้องพิจารณาเลือกใช้ให้เหมาะสม ตามปกติ การเขียนพยัญชนะไทยใช้เส้นตรง แต่จะใช้เส้นมนบ้าง หักมุมบ้าง แหลมบ้าง เมื่อลากเส้นเปลี่ยนทิศในการคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด และครึ่งบรรทัด มีหลักเกณฑ์คัดดังนี้ ตัวอักษรไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ เครื่องหมายต่างๆ ถ้ามีหัวให้เขียนหัวก่อน แล้วลากเส้นต่อไปจนสิ้นสุดตัวอักษร โดยไม่ต้องยกมือ ตัวอักษรทั้งพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ เขียนตามสัดส่วนที่ถูกต้อง และวางสระวรรณยุกต์ให้ถูกที่ตามหลักการเขียนภาษาไทย การเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด ให้เส้นพยัญชนะ จดเส้นบรรทัดบนและล่าง การเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัด ให้เส้นพยัญชนะส่วนบน จดครึ่งบรรทัด เส้นตัวอักษรเรียบสม่ำเสมอ ไม่หนักบ้างเบาบ้าง เว้นช่องไฟระหว่างตัวอักษรให้เท่ากัน คำในภาษาไทยเขียนติดต่อกัน และเว้นวรรคตามหลักการเขียนภาษาไทย เอาละค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้หลักเกณฑ์ในการคัดลายมือตัวบรรจงกันแล้ว ต่อไปเรามาฝึกคัดลายมือตามครูกันนะคะ เริ่มจากกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก เอาละค่ะนักเรียน ต่อไปเรามาดูวิธีการเขียนสระกันนะคะ เริ่มจาก สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระอัว สระอำ สระไอไม้มาลาย สระไอไม้ม้วน สระโอ ไม้ไต่คู นักเรียนคะ ตอนนี้เราได้เรียนรู้เรื่องการคัดลายมือกันไปแล้ว นักเรียนอย่าลืมกลับไปฝึกคัดลายมือกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ครับ ตอนนี้เด็กๆก็คงจะเขียนพยัญชนะและ สระได้ถูกต้องตามหลักการเขียนแล้วใช่ไหมครับคุณอุ้ม
ใช่แล้วค่ะ หากเด็กๆตั้งใจชมคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นะคะ เด็กๆก็จะเขียนได้อย่างถูกต้องเลยค่ะครูแบงค์ ตอนนี้นะคะหลังจากเด็กๆได้ไปเรียนรู้ทั้งความหมายหลักการและก็วิธีการคัดลายมืออย่างถูกต้องแล้วนะคะลำดับต่อไปค่ะ เราจะมาเรียนรู้เนื้อเพลงสดุดีจอมราชากันค่ะ ซึ่งจะเป็นบทเพลงที่เราจะใช้ในการทำกิจกรรมคัดลายมือกันในวันนี้ค่ะ โดยที่คุณครูอุ้มนะคะ จะชวนเด็กๆทุกคนค่ะมาอ่านเนื้อเพลงสดุดีจอมราชาไปพร้อมๆกับครูอุ้มนะคะ โดยเราจะอ่านแบบเป็นร้อยแก้วก่อน คือเรายังไม่ใส่ทำนองเข้าไปนั่นเองค่ะครูแบงค์ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปอ่านเนื้อเพลงพร้อมๆกับครูอุ้มเลยค่ะ เพลงสดุดีจอมราชา ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญ งามตระการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอ จากฟากฟ้าเรืองรอง แสงทองส่องมา ไพร่ฟ้าต่างสดใส มหาราชา ราชินี มิ่งขวัญปวงชนชาวไทย เทิดไท้พระภูวนัย ถวายใจ สดุดี
ตอนนี้เด็กๆก็ได้อ่านเนื้อเพลงไปพร้อมๆกับครูอุ้มเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาร้องช่วยกันร้องเพลงสดุดีจอมราชานะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ เด็กๆช่วยคุณครูแบงค์ร้องเพลงไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้า ไกล พระทรงเป็นร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระภูวนัยถวายใจ สดุดี ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้า ไกล พระทรงเป็นร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำร นงามตระการเคียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเธอไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สดุดี
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่คุณครูแบงค์ได้พาเด็กๆค่ะ ไปร้องเพลงสดุดีจอมราชามาแล้ว เด็กๆเนี่ยสามารถร้องได้อย่างถูกต้องกันหรือยังคะ ในช่วงที่นักเรียนตอนอยู่บ้านช่วงนี้นะคะ คุณครูอุ้มก็อยากจะให้เด็กๆค่ะ ฝึกร้องเพลงนี้นะคะ ให้คล่องและก็ร้องได้อย่างถูกต้องนะคะครูแบงค์ เพราะว่าหากเราเนี่ยเปิดเรียนแล้วก็กลับมาเข้าแถวเคารพธงชาติเด็กๆจะได้สามารถร้องเพลงสดุดีจอมราชากันได้ทุกคน แล้วก็จะได้สามารถร้องกันได้อย่างถูกต้องด้วยค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะคุณครูอุ้มก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าค่ะเด็กๆจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการคัดลายมือ แล้วก็รู้เทคนิคการคัดลายมือเนี่ยได้อย่างถูกต้อง เพื่อที่จะได้พัฒนาลายมือนะคะของตัวเองเนี่ยให้สวยขึ้นเขียนงานก็จะได้เรียบร้อยขึ้นค่ะก่อนจะจากกันไปวันนี้ค่ะ คุณครูแบงค์มีภาระงานอะไรมอบหมายให้กับเด็กๆวันนี้คะ
ภารงานในวันนี้นะครับก็คือ ให้นักเรียนนะครับคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะครับเพลงสดุดีจอมราชานะครับลงในสมุดคัดลายมือเล่มสีเหลืองนะครับแต่ถ้าเกิดว่านักเรียนไม่มีนะครับก็ให้นักเรียนสามารถ คัดลายมือนะครับลงในสมุดแบบฝึกหัดได้นะครับแล้วก็ ถ่ายรูปนะครับแล้วก็ส่งมาในไลน์เหมือนเดิมครับ
ค่ะการบ้านนี้ไม่ยากเลยค่ะ นอกจากจะเป็นการฝึกทักษะการคัดลายมือของเด็กๆแล้วเนี่ยยังเป็นการทบทวนเนื้อเพลงสดุดีจอมราชาให้เด็กๆเนี่ยสามารถจำเนื้อเพลงที่ถูกต้องอันจะนำไปสู่ให้นักเรียนเนี่ยสามารถร้องได้อย่างถูกต้องด้วยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะคุณครูอุ้มแล้วก็คุณครูแบงค์จะต้องลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โรงเรียนอนุบาล